คอหวยมากองตรงนี้ เลขเด็ดสำนักคนบันเทิงมาแล้วจ้าหนึ่งมีนานี้เจอเลย มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเลขเด็ดแนวทางดังของสำนักคนในวงการบันเทิงทั้งเลขธูปเลขหางประทัดทะเบียนรถป้ายแดง ทางเราตามไปสืบตามไปส่อง รวบรวมเอามาฝากแฟนๆไว้แล้ว เพื่อเป็นแนวทางลุ้นรางวัลกับผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ อย่ารอช้าตามมากันเลย จ้านงผณีกราบไหว้พญาพิชัยดาบหักเลขเซียมซีชัดมากเบอร์ไหนๆก็เดินทางไปถึงอุตรดิตถ์ทั้งทีงานนี้สาวจ้านงผณีก็เลยถือโอกาสไปกราบไหว้ขอพรจากพระยาพิชัยดาบหักและแน่นอนค่ะว่าไม่พลาดที่จะแอบเสี่ยงเซียมซีมาฝากแฟนๆด้วยซึ่งเป็นเลข ห้า หนึ่ง และ หนึ่งหก ค่ะแต่ก็มีบางคนบอกว่าเป็นเลข เจ็ดหก ก็แล้วแต่คนมองนะคะไม่ได้ว่าลุ้นๆกันเอาเองจ้า เป็กกี้ศรีธัญญาถอยรถหรูป้ายแดงแจ่มว้าวทะเบียนสวยจัด อยู่ในโหมดโสดสวยและรวยมากเบอร์สำหรับสาวอารมณ์ดีมากความสามารถอย่างเป็กกี้ศรีธัญญาที่ล่าสุดควักกระเป๋าจ่ายแบบสดๆเปย์รถหรูให้ตัวเองเป็นของขวัญสี yellow เย็นใจงานนี้คอหวยไม่พลาดส่องเลขทะเบียนรถคันใหม่ป้ายแดงที่เป็นเลข สี่สองห้าหก จ้า อาเป็ดเชิญยิ้มร่วมพิธีบวงสรวงมหามงคลโชว์เลขหางประทัดเข้ามาแล้วสามงวดติด ทำเอาข่าวหวยฮือฮาค่ะเมื่อเหล่าดาราคนดังไปร่วมงานพิธีมงคลรวมกันปล่อยปลาแสนตัวจุดประทัดแสนนัดในวันมาฆบูชาที่ผ่านมาณหลวงพ่อสำเร็จวัดตโนดบางกรวยนนทบุรีค่ะงานนี้ตลกดังอย่างอาเป็ดเชิญยิ้มยังได้โชว์เลขหางประทัดให้ชาวบ้านและสื่อมวลชนได้ดูกันเต็มๆเป็นเลขแปดเจ็ดและแปดสองเก้าอีกด้วยค่ะ ปิดท้ายกันที่แม่อ๋อมสกาวใจค่ะเปิดเลขน้องกระดิ่งงวดนี้มาสามตัวเลยค่ะ เรียกว่ามาตามนัดให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่ทุกงวดค่ะสำหรับเลขของน้องกระดิ่งจากแม่อ๋อมสกาวใจที่งวดนี้เปิดมาให้ถึงสามตัวด้วยกันเป็นเลขหนึ่งสามและเลขสองค่ะ